เย้ มีนกบินผ่านจะงอยสีแดง ภูเขาลูกหนึ่งมีก้อนเมฆ ใครเล่นเพเดวะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ โอ ซี จี Overcastgaming กันนั่นเองนะครับนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Stardew Vally
曇りのない眼差しを遮るものは何もないから近くにいるよいつも私にだけ届く声。
นะ เพราะว่ามีน้องๆเขาขอมานะครับในหลังจากที่ลงคลิปไปให้หายคิดถึงนะ วันนี้ก็กลับมากันแล้วนะครับ ก็กลับมาไม่บ่อยแล้วแหละ มา มานานๆทีมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยขี้เกียจทำพูดตามตรงจากใจนะ วันนี้นะครับก็เป็นเกมยอดฮิตหลายๆคนนะ ที่เขาชอบเล่นกัน <laughs> เล่นทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยซื้อแบบเต็ม Steam เลย ตอนที่มาซื้อใหม่ๆผมไม่ได้ซื้อไงนะโห เนี่ยแล้วก็เพิ่งมาจะได้เล่นกันสักทีนะครับมาวันนี้เราก็กด new กันไปเลย อย่าไปรอช้านะครับนะเกมมันจะดีสมคำล่ำลือหรือเปล่าอ่ะเติมมาให้เราใส่ชื่อใช่ไหมก็เออก่อนก่อนก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณนะครับคือจะตอนนี้จะ สองพัน subscribe แล้วนะครับแล้วก็ ห้าแสน กว่าวิวแล้วนะยอดรวมทั้งหมดก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมานานด้วยนะครับนะทำ channel มาหลายปีแล้วเหมือนกันแต่ก็ได้แค่นี้จริงๆนะเพราะว่าแต่ก่อนไม่ได้ขยันตอนนี้ก็ไม่ได้ขยันทำเหมือนเดิมมากอะไรมันก็เยอะนะครับช่วงนี้นะแต่พยายามจะทำคลิปให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับนะ
Okay.
ก็จะ สองพัน sub แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าแล้วนะก็เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะไปสร้างตัวละครกันดีกว่านะมาถึงที่หน้า name name แปลว่าอะไรก็แปลว่าชื่อไงครับนะ name แปลว่านามสกุลไม่ได้นะแต่ว่ามันก็รวมอยู่ในนามสกุลป่าวะเออช่างมันเถอะนะในตามหลักของผมนะครับการตั้งชื่อมันต้องมีแบบหลักกันบ้างนะก่อนหนึ่งเลยเราจะตั้งชื่อว่าเราต้องคิดก่อนว่าเราตั้งชื่อเกี่ยวกับอะไรฮะถ้าเราตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะครับก็แปลว่าเออตอนนี้แม่งร้อนมากนะครับก็เป็นเอ่อ Mister Mister Hothead <laughs> หัวร้อนครับผมใช่หัวร้อนชื่อฟาร์มนะเราจะส่วนใหญ่เนี่ยการตั้งชื่อฟาร์มก็ตั้งเป็นจากตระกูลใช่ไหมตระกูลหัวร้อนก็จะเป็นเออ Sunrise นะแสงพระอาทิตย์ฟาร์มนะครับสิ่งที่ชอบก็คงจะเป็นอ่าอ่า <laughs> อืมไม่ดีไม่ดีเออนี่เดี๋ยวนะเราจะเลี้ยงแมวนะครับเราชอบแมวนะตอนนี้เรามาดูตัวละครกันดีกว่าแค่แต่งตัวละครจนจะไปสิบกว่าปีแล้วก็ได้นะครับจะไปจะไปรู้นะเวลาช่างผ่านไปเร็วนะ skin สีผิวเหรอนะผมชอบสีขาวๆนี่เลยขาวสุดเลยนะสีอ่าทรงผมทรงผมก็อ่าเราเป็นผู้ชายเนอะไม่ผู้ชายไม่ทรงผมอย่างนี้มานะเราก็นี่ทรงผมนี้หล่ออ่าใส่เสื้อเสื้อโอ้โหมีร้อยกว่าแบบ เจ็ดเครนะ เฮ้ย เสื้อโจจ้า เอ้ย ไม่ดีไม่ดี นะ เราใส่นี่เสื้อเอลลอยทุยนี่ดีกว่า มีเข็มขัดด้วยกางเกงเหรอ เอ้ย นี่หนวด หนวดไม่เอาครับผม มาถึงสีตานะ ตามมันของเราสีตาจะเป็นสีเขียว นะครับ มาเรามาเล็งสีเขียวกันดีกว่า โอ้โห สว่างไป นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็เข้มหน่อย อ่า เรียกได้ว่าแจ่มฮะ ต่อไป hair color นะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลถูกแล้วเนี่ย แต่จะเอาสีออกส้มนิดนึงแล้วกันนะ นะ นะ มิสเตอร์ เฮ้ย มิสเตอร์ฮอตเฮดจะดีแล้วเหรอ ก็ดีครับผม เราหัวร้อนเนี่ย สีกางเกงก็ต้องเข้ากับสีชุดนะครับ เราจะเอาเป็นสีดำไหม ก็น่าสนนะสีดำ แต่ว่าเราจะเอาเป็นสี อ่า สีแดงงี้แล้วกัน ง่า เยี่ยมไปเลย จอดเอาดำอีกนิดแล้วกัน ไอ้ย มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นะ สีเดียวอะ นี่เลย นะ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ นะ อืม ก็นะ แค่แต่งตัวก็ใช้เวลามาสิบปี เฮ้ย ว่าไงคุณปู่ คุณปู่มีจดหมายอันน้อยๆด้วยแหละครับ และนี่ก็คือของขวัญสุดพิเศษสำหรับปู่ <laughs> อืม ก็ตามเรื่องนะครับ เท่าที่รู้มาก็คือปู่เราเนี่ยใกล้จะม่องเท่งกันแล้วเนี่ย เอาง่ายๆว่าจะใกล้ตายแล้วนะฮะ แล้วเขาก็ให้จดหมาย จดหมายเราฉบับหนึ่งมานะฮะ แล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเปิดนะ แล้วก็อะไรอย่างงี้นะครับ คือเอาง่ายเป็นการสั่งเสียนะ ก็เสียงเพลงก็บิ้วเหลือเกินนะ จะบิ้วไปไหนนะ เออ ก็ ผมเนี่ยอยากได้ดาบที่อยู่ข้างหลังปู่เหลือเกินนะฮะ จะมาฟัน monster นะฮะ ไม่มีสักทีนะครับ ก็เกมนี้ถามว่าเล่นเนื้อเรื่องผมจะเล่นอะไรเหรอ ผมจะเล่นไปในทางไหน ผมจะเล่นเหมือนคนอื่นไหม อันนี้ก็ตอบก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าผมก็จะหาสไตล์ของผมนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเล่นเป็นสายอะไรหรือผมจะเล่นยังไงแนวไหนนะฮะ ก็อาจจะคลิปนี้นะครับ เออ ลืมบอกเลยคลิปนี้เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส คลิปแรกของเกมที่เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะ ไม่ ไม่เชิงว่าเป็นคลิปแรก แต่ว่าเป็นการ cast แบบจริงจังครั้งแรกที่เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะ ตอนนี้ได้สุจากรูจากโจจ้าคอมบิเนชั่นเนี้ย เข้าร่วมกับพวกเราสิ นะ ยิ้มไปกับโจจ้า มีรูปยิ้มด้วยนะ เทอร์มิเนต โดนไล่ออก ไอ้นี่ก็แลบลิ้น อ่ะ ไอ้นี่ นั่นไหนตัวผมวะ เฮ้ย นี่ผมเหรอ อ๋อ นี่ผมเอง เฮ้ย ไอ้กระดูกข้างๆตายไปแล้วเหรอวะ นะ เฮ้ย ไอ้เซ็งเซ็งเฮ้ย อืมจอใหญ่กว่าหัวอีกรุ่นกี่นิ้ววะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ ปีตาเกะฮะมีอะไรเหรอ อ๋อให้เราเปิด อ๋อ ให้เราเปิด ถึง Mister Hothead ถึงนายหัวร้อน <laughs> ถ้านายถ้า เจ้าเนี่ยได้อ่านจดหมายฉบับนี้แล้วแสดงว่าเจ้าต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตบางอย่างนะ ก็คือ คือประมาณว่าตอนนี้นะครับเราเนี่ย เราเริ่มเบื่อกับชีวิตนี้แล้วจำคำปู่คือปู่เขาบอกอย่าเพิ่งเปิดตอนนี้คือเราคือแบบถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะเราต้องการเปลี่ยนแปลงนะเราก็ค่อยมาเปิดจดหมายฉบับนี้นะเรามาเปิดกันแล้วนะครับก็คือเหมือนว่า ปู่เขาเนี่ยก็เคยมีชีวิตแบบ modern มาก่อนนะก็คือเอาง่ายว่าชีวิตยุคสมัยใหม่เนี่ย มันบางครั้งมันก็มีแต่อะไรจำเจนะเราก็ควรจะกลับไปสู่ธรรมชาติพูดแค่นี้ดีกว่าไปกันเลยดีกว่าจากปู ไปแล้วจ้าปูผมรอลาออกงานแล้วผมพร้อมจะทำฟาร์มเต็มที่แล้วเนี่ย <laughs> ไปรถเอง นะรถบัสปื้อแต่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 ใครขับปะเนี่ยเฮ้ยมีรถสวนด้วย อ่าเฮ้ยดอกไม้ก็ตาม หุบเขามีทะเลอยู่ตรงนู้นด้วย อ๋อ ดีดีให้รู้ทำไมรู้มันมีแค่นี้วะ Stardew Vally อีก ศูนย์จุดห้า ไมล์อ่าเช็คก็กดที่ขวานะครับอ่าจุดไฟกันก่อนนะ อ่ามีอะไรบ้างอ้าวนี่ของขวัญ Parsnip Seed ก็เหมือนว่าเอ่อ ขาอะไรสักอย่าง parsnip seed หัวไชเท้าผมไม่รู้ไม่ใช่นะ นะวันแรกนะครับมี quest ให้เราทำ get started คือเราต้องปลูก parsnip แล้วก็แนะนำตัวนะตอนนี้เรารู้จักโรบินกับเอ่อโรบินกับลิวิสไปแล้วนะครับนี่ที่เหลือต้องนับตัวอีกกี่คนนะ มีทั้งหมดกี่คนกันเอ่ยยี่สิบแปดคนตอนนี้เรานับตัวสองแล้วนะฮะ สิ่งแรกที่เราควรจะทำเหรอ ตอนนี้หกโมงนะครับเราควรจะปลูก ผักก่อนนะครับเข้าไปแนะนำตัวนะฮะอ้าว ปลูกปลูกแล้วแล้วปลูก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 นะหญ้าเอ้ย fiber fiber นะคือไฟเบอร์นี่ก็เหมือนว่าเออสายใยแก้วลำแสงทุยไม่ใช่คนละไฟเบอร์อันนี้ไฟเบอร์ที่แปลว่าเออกากใย อะไรอย่างเงี้ยอืมหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ อ่ะตัดกันดีกว่า เราก็โหฟาร์มมันรกชิบกายเลยนะฮะไม้ก็เต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวเราต้องขุดดินใช่ไหม โอเคครับขุดเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะหกแล้วก็นี่นี่เอาไปทำเป็นรูปไปทำเป็นรูปเอาไปผิดด้านเจ็ด เอาแปดไอ้กดได้กันเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามนี่ครับสิบสี่ <laughs> เป็นรูปตัววายอะฮะ อ่า เราต้องมีสไตล์ในการทำตัวเองนะอ่าเราปลูกเลยปลูกเลย น่าปลูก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 หน้าแมนปลูกกันดีกว่าเฮ้ยชัวรดน้ำ เฮ้ยเชอะอะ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 เชอะ อืม รดน้ำนะเป็นรูปตัววายฮะ ง่ายต่อการรดนิดหน่อยนะครับ นะรู้สึกว่า อืม โอเค ช่างมาเถอะนะ เราจะไปแนะนำตัวกันครับ ตอนนี้เวลา แปดโมงยี่สิบแล้วเหรอ เวลาช่างผ่านไปไวไซนี่การไรนะ ฟงฟาร์มเราจะเพิ่งเคลียร์นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้อะไรจากพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ไหนเราสามารถ craft อะไรได้บ้างเอ่ย อ๋อ craft chest ได้ chest น่าจะเป็นที่เก็บของนะ ออกงานมาก็ทำฟาร์มกันเลยนะฮะ โอเค มีอะไรทำบ้างเอ่ย อันนี้ เออสถานีพยาบาลเหรอ โรงพยาบาล เข้าได้ไหมอ้าว ว่าไงลีวิสอ้าวไม่ใช่ลีวิส นี่ใครเอ่ย เออ อันนี้ใครเอ่ย ไม่ใช่ลีวิส นี่ใครอ่ะ ฮาวิโอ้โห ผมลง mod เออ ผมลืมบอกว่าผมลง mod นะ ฮาวิยินดีที่ได้รู้จักครับผมนะ โห เรียกได้ว่า อื้อหือหล่อทะลุทะลวงไอ้นี่อะไรงงๆ อ๋อ เป็นปฏิทินนะ เราจะมาดูที่นี่ วันที่เจ็ดเป็นวันเกิดลีวิส วันที่สิบวันเกิดวินเซนต์นะฮะ โอเค เทศกาลเอฟฟิเตอร์วันที่สิบสามเหรอ โอ้ตายเลี้ยวตายเลี้ยวเฮ้ย นี่ใครอะ ว่าไง กัสสวัสดีจ้า เย้ นะ อันนี้ อันนี้ก็ใครอะพี่เอ อ๋อพี่เอ นะ ช่างมันเถอะ โอเคครับ ตอนนี้เราทำความรู้จักไปกันห้าคนแล้ว โอ้โห ไปดิฟราเฮ้ย ใครอะ อ๋อ มานี่สวัสดีจ้า มานี่ นะ เรามานี่หกใช่ไหม แล้วตามหาใครอีก นี้ใครไม่รู้นะ อ่า เราจะตามหาเรื่อยๆ เฮ้ย นี่เจอเลย พูดถึงก็เจอเลย เพนนี่ Did you want something นะก็ไม่รู้จะ want อะไรนะ นี่บ้านใครอ๋อน่าจะเป็นบ้านเฮลี่ใช่ไหม ยังไม่ออกบ้านเลยเหรอ จะแนะนำตัวยังไงเนี่ย โอ้ย ชีวิตเรามันมีอะไรทำตั้งเยอะตั้งแยะรู้จักไหมสวัสดีเฮลี่ เป็น new farmer ใช่ครับ ผมเป็น new farmer แน่ ไปกันเลยดีกว่า ไปบ้านทุกบ้านนะตอนนี้ <laughs> เข้าบ้านเข้าไปบุเฮ้ยใครอะแซมเหรอ อ๋อโอ้โห วิน อันนี้ใครเอ่ย ไม่รู้ วินเซนต์หรือเปล่า ใช่ไหม โอเค ไปกันดีกว่า ใครยังไม่ออกมาแล้วก็เข้าไปแนะนำตัวไม่ได้นะ วันที่หนึ่ง อ่า อ้าว เฮ้ย ใครอะ เออไม่รู้ครับผม น่าเราเหลือแนะนำตัวใครเนี่ยแปดคนนะ โอเค แล้วเราก็ อ่า โอเคครับ นี่เก็บของป่าเรามีเงินติดตัวห้าร้อยเหรอ นี่ Y Holiday โอเค โอเคนะ โอเค โอเค นะกลับมาต่อกันดีกว่านี่ครับโอ้โหลืมพอดเกมทำธุระแป๊บเดียวโอ้โหบ่ายสามเลยจากเที่ยงโห เวลาไปเยอะเลยนะ เราก็เก็บของไปแล้วชิ้นเดียวโอ้ยของจะเต็มไม่ได้หว่าทำไงดีเนี่ยชิบกายแล้ว นะ แล้วอันนี้สะพาน ไปไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปก่อน ไปไงเนี่ย มีขยะด้วย ไปไงวะ อยากไปไงอยากไป นะช่างมันเถอะครับตอนนี้เราก็ ต้องแนะนำตัวใช่ไหม นะเพิ่งได้แปดคนเองชิปกาย โอ้ได้ mix seed มาด้วย mix seed คืออะไร ไอเมล็ดรวมเหรออ๋อ โอเคเฮ้ยมีหนอนหนอนหนอนไปไหนแล้วลงน้ำไปแล้ว นะตอนนี้เราก็ ต้องแนะนำตัวอีกเหรอโอ้โห เฮ้ย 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 เฮลี่ว่าไง ว่าไงเฮลี่อ่ะแปดคนแล้วนี่บ้านใครเนี่ย เข้าได้ไหมไม่รู้ ไปที่ใจกลางเมืองนะครับ ไปกันดีฝ่า อืม นี่มีคนอยู่ไหม เอ้ยไม่มีใครอยู่เลยเหรอ เอ้าว่าไงโจดี้ อ่าสวัสดีแล้ววินไอวินเซนต์ล่ะ อืมเอ้าวินเซนต์อยู่นี่เองโห ดีจ้า อืมว่าเราคนแปลกหน้าด้วย ไอ้ what the fuck my friend เฮ้ยนี่ใครอะ แซมสวัสดีแซมนะว่าไงนี่ใคร เลีย อ๋อดีจ้า กี่คนแล้วเนี่ยสิบสองแล้วอันนี้ หลายๆคนน่าจะรู้จักนะชื่ออะไรอ่ะอ๋ออเล็กเซอร์อเล็กซานเดอร์ป่ะ <laughs> นะไอ้นี่อยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยนี่ใครอ่ะมารุ มารุมารุ นะ สิบสี่คนแล้วอ๋อฮะ นะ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 อันนี้ใครอ่ะ เอเลียสว่าไงเอเลียส นะมีหน้าตาคนไหนนั่งที่เราไม่รู้จัก มีใครบ้างเอ่ย ที่เราไม่รู้จักเหรอเฮ้ยนี่ใครอ่ะนี่ใคร อ๋อ โหหลายคนเลย ใครบ้างไม่รู้ อ่ะ อันนี้บ้าน บ้านใครวะ <laughs> เอ้ย let's go อันนี้บ้านอะไรก็เปล่าเฮ้ยนี่ไงพูดถึงก็เจอเลยสวัสดีอีฟไลน์ เรียกเรียกฉันได้ คุณยายก็ได้โอเคว่าไงจอร์จ จอร์จ is จอร์จจอร์จงอดงอด นะจอร์จก็จอร์จ ตึ๊ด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  โอ้เฮ้ย น่าเจอคนแปลกๆเต็มเลยนี่ใครอะแพม นี่ใครเอ่ยเอมิลี่ เอมิลี่รู้สึกจะเป็นพี่สาวไม่ก็น้องสาวของไอ เฮลี่ใช่ไหม อันนี้เชน ว่าไงเชน เดี๋ยวใครไปเอาขุดทำไมล่ะอ่าเหลือใครเนี่ย อ่าเหลือนี่ใครอ่ะ โอ้โหเหลือหลายคนเลย อือหือ รีบไปกันดีกว่าครับผม เหลือตั้งหลายคนนะเราต้องแนะนำตัวให้ครบทุกคน นะฮะ อายุอายุโอ้โหต้นสวยว่ะพาริแกนทาว is rock อ๋อ ชาวร็อกเราแหละทุยไม่ใช่เฮ้ยเจอดอก ดอกแรก ดาริโฟตี้ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะดาริโฟตี้เฮ้ยดียาว่าไง ปิดบ้านยังยังเหรอ อ๋อ มีใครอยู่ในบ้านมันเนี่ยจะไปนำตัว ไอ้นี่ใครอ่ะ ดิมิเทียสหรือเปล่าได้ดิมิเทียสสวัสดีจ้า นะดิมิเทียสก็มา เฮ้ยเข้าห้อง <laughs> เข้าไม่ได้เออนี่ใครอยู่ข้างบน ไอเมย์ What the fuck อ้าวมาลุว่าไง What the fucking shit dude สองทุ่มยี่สิบแล้วเหรอ สองทุ่มแล้ว What the fuck เดี๋ยว เอ้ยใครอะ ลีนัส ก็ได้ยี่สิบสองคนแล้วโอ้ไวมากไปไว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  ค่อนข้างที่จะไวกันเลยทีเดียว จ้า <laughs> อ่าอย่าไปสนใจเลยเนี่ย อ่าไปกันต่อดีกว่าเฮ้ยดึกแล้วต้องรีบนอนหรือเปล่า โดดเดียวชีวิตสุดเปรี้ยว อ่ากลับมาถึงบ้านแล้วโอ้โห นอนกันดีกว่าฮะพวกเรา ไป go to sleeping อ่าก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมมานะก็ ก็สักแป๊บหนึ่งแหละเออวันหนึ่งนะก็อาจจะแคสหลายๆวันนะที่หลังแต่ว่าอันนี้ก็เอาพอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับเอออย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยด้านล่างมีปุ่มไหนกดไม่กดแล้ววะเออกดเข้าไปนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็คอมเมนต์คอมเมนต์กันด้วยนะเออแบบเอ้ยพี่แนะนำกันได้นะคืออย่างนู้นอย่างนี้ครับบ๊ายบาย yeah จะกรูจะกรูจะกรูตึงตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะเย่เย่จูจูโจโจ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ปุ่ม subscribe อยู่ใกล้ๆแล้วกดตรงรูปแมวได้เลยครับผม yeah.